สวัสดีค่ะทำนายฝันแม่นๆนะคะ ประจำวันพุธที่ สี่ เดือน เก้า หกเจ็ด ค่ะ วันนี้แอดมินก็ไปหาหมอนะคะด้วยสุขภาพค่ะ อากาศนะคะ เดี๋ยวมีฝน เดี๋ยวแดดออกนะคะ ยังคงย้ำเตือนกันอยู่เสมอว่าด้วยเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ พี่น้องคอหวยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้นะคะ ชุดแรกค่ะอาจารย์ดุ่ยภรัณนะคะ สามตัวมี เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าศูนย์ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ แฟนๆท่านไหนนะคะ ชอบอาจารย์ดุ่ยมาแล้ว แปดเจ็ดสอง ค่ะ สรุป สามตัว สามชุดนะคะ ส่วน สองตัวค่ะ มี เก้าห้า เก้าศูนย์ เจ็ดสอง นะคะ อาจารย์ดุ่ยภรัณค่ะ เน้นที่ เจ็ดสอง นะคะ ทั้งหมดก็ สามชุดค่ะ แอดมินก็ห่างหายไปนานนะคะ อาจจะยังไม่มีสถิติค่ะ งวดนี้ก็จะเก็บสถิติไว้นะคะ ชุดสรุป สอง ตัวของอาจารย์แอดดุ่ยนะคะ ก็ตัดเล่นที่ เก้าห้า เจ็ดสอง เก้าศูนย์ นะคะ อาจารย์ดุ่ยก็เน้น เจ็ดสอง ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ดุ่ยภรัณนะคะ ตามต่อค่ะ สั่งคนขี้ตั๋วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาซูมชัดค่ะ บนงวดที่แล้วนะคะ หกศูนย์หก นะคะ เด่น หก ส่วนล่างนะคะ ออก เก้าสี่ ค่ะ คำนวณตามสูตรนะคะ เด่น หก เด่น เก้า เด่น สี่ นะคะ ก็เน้นนะคะ เน้นลงมาที่เด่น เก้า เด่น สี่ สั่งคนขี้ตั๋วขอขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลค่ะ ส่วนวิ่งลูดล่างนะคะ ก็เด่น เก้า เด่น สี่ นะคะ อาจารย์สั่งคนขี้ตั๋วว่า สิบหก เดือน เก้า หก เจ็ด รอผลค่ะ ชอบที่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เม็ดเดียว แฟนๆท่านไหนชื่นชอบเม็ดเดียวนะคะ ลองนำไปพิจารณาดูก่อนค่ะ อันมังกรเมลัยนะคะ บนให้ ห้าศูนย์เก้า หกศูนย์ห้า ค่ะ ทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ สามตัว ห้าสองเก้า ห้าหนึ่งเก้า หกศูนย์เก้า ค่ะ ประจำงวด สิบหก เดือน เก้า หก เจ็ด นะคะ ถ้าแอดมินอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ชุดเน้นก็จะเป็นดอกจันค่ะ มี ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า สองเก้าหนึ่งเก้านะคะ ขอขอบคุณมังกรเมลัยค่ะ แฟนๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนค่ะ เจ๊ไลพัทยาขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ เด่นแปดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยค่ะ ก็จดจดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังอยู่ที่ต้นงวดค่ะ สามหลักร้อย สามหลักสิบ สามหลักหน่วย ห้าหลักร้อย ห้าหลักสิบ ห้าหลักหน่วยค่ะ ชุดเด่นนะคะ สามตัวก็จะมี แปด สาม ห้า นะคะ ชอบก็จดไว้ก่อนค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ส่วนอาจารย์เอทักขะค่ะ ให้เด่นหกนะคะ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า ค่ะ เน้นหกกับแปดนะคะ ส่วนแปดมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า นะคะ ส่วนชอบตัวประกอบนะคะ ก็จะมีเด่นหนึ่ง เด่นสาม เด่นห้า ขอขอบคุณอาจารย์เอทักขะนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขสวยนะคะ หกกับแปดค่ะ ส่วนหนูน้ำสมายนะคะ หลักสิบล่างค่ะ ถูกติดติดกันหนึ่งตัวมาสิบสองงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะซูมชัดค่ะ ก็ให้สามตัวอาจจะมาหนึ่งตัวนะคะ ซูมชัดค่ะ งวดที่แล้วนะคะ หนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ ก็ให้ถูกนะคะ ให้เด่นสี่ เด่นหก เด่นแปดนะคะ ออกเก้าสี่ค่ะ ส่วนงวดประจำ สิบหก เดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ หนูน้ำสมายค่ะ ให้เด่นเจ็ด หรือเก้า หรือหนึ่งนะคะ ชอบตัวเลขไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ แอดมินก็ยังไม่ได้สรุปค่ะ ส่วนสิบล่างนะคะ เด่นหลักสิบล่างสองตัวค่ะ น่าจะมาหนึ่งตัว ทั้งหมดนะคะ หลักสิบล่างเดินดีแปดงวดค่ะ ตามต่องวดที่เก้านะคะ ประจำงวดสิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ ให้เด่นศูนย์หรือสี่นะคะ หนูน้ำสมายค่ะ ลองซูมชัดนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เด่นศูนย์หรือสี่นะคะ ออกเก้าสี่ค่ะ ประจำงวดหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ ส่วนงวดสิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดให้ตัวเดิมค่ะ เด่นศูนย์หรือสี่นะคะ ขอขอบคุณหนูน้ำสมายค่ะ สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ด แอดฟ้าผ่านะคะ ซองต่อมาค่ะ ก็ให้สองตัวนะคะ อาจจะมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ เด่นเก้าหรือเจ็ดนะคะ งวดนี้เก้าจะยังอยู่ไหมนะคะเราก็ลองมาคำนวณดูค่ะส่วนสรุปสองตัวนะคะให้มาแล้วมี เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าเก้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ค่ะทั้งหมดห้าชุดสองตัวนะคะสรุปแล้ว ให้สองตัวตามนี้ค่ะ ส่วนสามตัวที่สรุปมาให้นะคะ เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดแปด ค่ะส่วนตัวเด่นนะคะเด่นเก้าหรือเจ็ดขอขอบคุณแอดฟ้าค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ใหม่ๆก็เยอะนะคะก็จะพยายามเอาอาจารย์ที่ถูกบ่อยๆนะคะมาลงให้แฟนๆได้ดูค่ะสิบหกกันยายนหกเจ็ดนะคะแอดฟ้าค่ะ เด่นสองมีหนึ่งสอง สี่สอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองค่ะ ส่วนรองนะคะรองหนึ่งค่ะหนึ่งแอดฟ้านะคะก็น่าจะเน้นไปที่หลักร้อยค่ะกันไว้นะคะเด่นหนึ่ง หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเก้าสามก็ต้องขอขอบคุณแอดฟ้าซองแดงนะคะเที่ยวไทยค่ะ channel ของเรานะคะก็เป็นเพียงแนวทางค่ะแฟนๆชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสิบหกกันยายนหกเจ็ด แปดหนึ่งห้า แปดห้าศูนย์ แอดเทพขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเทพค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะแอดเทพสองตัวสามชุดค่ะสรุปให้นะคะหนึ่งห้า ห้าศูนย์ สามเก้าค่ะ แอดมินนะคะพูดผิดพลาดประการใดโปรดอภัยให้ด้วยนะคะแอด นาค่ะงวดที่แล้วให้ถูกเด่นศูนย์นะคะออกศูนย์หกค่ะหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดอยู่ซ้ายมือนะคะส่วนขวามือค่ะเด่นบนนะคะ เด่นสอง เด่นสามค่ะสิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะอาจจะมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนาค่ะก็เดินดีนะคะมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ ก็ถือว่าให้ถูกบ่อยอยู่นะคะแอดนา ส่วนซองต่อมาแอดสีเทาค่ะก็ให้ถูกนะคะหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดคือสี่เก้าค่ะ ใครได้กำลังวันหลักเลขนะคะก็ลองนำมาเทียบดูค่ะ อย่างงวดนี้นะคะถ้าใครได้กำลังวันหลักเลขสองมีสองห้า สองหก สองเจ็ดกำลังวันหลักเลขสาม สามห้า สามหก สามเจ็ดค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลแอดเทานะคะประจำงวดสิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ ส่วนใครได้หลักเลขสี่มีสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็น เรื่องปกตินะคะ แต่ก็พยายามเน้นและหาให้แฟนๆได้รับชมประจำทุกงวดค่ะ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ถ้าใครได้หลักเลขหกนะคะ กำลังวันหลักเลขเจ็ดมี เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ค่ะ ส่วนแอดลิขิตนะคะ หนึ่งเดือนเก้า หกเจ็ด งวดที่แล้วให้ถูกเด่นเก้านะคะ เก้าสี่ ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนด้านขวามือ สิบหก เดือนเก้า หกเจ็ด นะคะ ก็จะมีเด่นหก เด่นเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาซูมชัดนะคะ แอดลิขิตค่ะ ซูมชัดที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า กำลังหกนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า กำลังเจ็ดค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณแอดลิขิตนะคะ งวดที่แล้วถือว่าสอบผ่าน งวดนี้มาลุ้นตามต่อค่ะ ก็ขอให้โชคดีมันหมานเด้อพี่น้อง เลขประจำปี สองห้าหกเจ็ด สูตรสองนะคะ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ให้เยอะนะคะ แต่ก็ให้ถูกบ่อยค่ะ ออกนะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง และ สี่หก ค่ะ ส่วน สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะคะ เลขที่ออก แปดหกเจ็ด กับ สองสี่ ค่ะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วน หนึ่ง กันยายน หกเจ็ด ค่ะ ก็ให้ถูกนะคะ ศูนย์หก ค่ะ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะคะ ก็เป็นสูตรประจำงวดนี้ค่ะ สูตรที่สอง เด่นสอง เด่นเจ็ด นะคะ ขออ่านเร็วๆค่ะ สองเจ็ด สองสี่ สองศูนย์ สองสอง สองแปด สามเจ็ด สามสี่ สามศูนย์ สามสอง สามแปด แปดเจ็ด แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด นะคะ น่าจะมีแฟนหลายๆท่านยังชื่นชอบอยู่นะคะ ให้หลายตัวแต่ว่าเอาเลขดับมาตัดดูนะคะ ลองนำมาตัดดูค่ะ ส่วนพัชมนนะคะ สิบหก เดือนเก้า หกเจ็ด ครบสองตัวบนค่ะ เขียนมาอย่างนี้นะคะ หลักเลขค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดตัวมี ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก ค่ะ ชุดเน้นนะคะ ก็จะเป็นปากกาเขียวค่ะ อ่าน อ่านเร็วๆนะคะ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก เด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เด่นเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองนะคะ สองสี่ สองหก สี่หกค่ะ แอดขอขอบคุณแอดพัชมน แอดพัชมนยังไม่หมดนะคะ ยังมีชุดเจาะสิบบนนะคะ สิบบน มีเด่นห้า เด่นเจ็ด เด่นเก้าค่ะ ถ้าบนนะคะ บนล่างเด่นเจ็ด เด่นที่เจ็ดค่ะ ส่วนชุดรองนะคะ รองที่ห้าค่ะ ประจำงวดสิบหกเดือนกยหกเจ็ดนะคะ แอดพัชมนขอขอบคุณค่ะ ส่วนแอดนาหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ ผ่านที่ศูนย์ค่ะ เลขที่ออกนะคะ หกศูนย์หกค่ะ ประจำงวดหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ แฟนๆท่านไหนชื่นชอบตัวเดียวแอดนามาแล้วนะคะ แอดนาสิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ ฟาดบนค่ะ ก็คือเด่นบนตัวเดียวของแอดนานะคะ ให้สองค่ะ เลขสองเป็นเลขกำลังวันนะคะ แฟนท่านไหนชอบคนปีกุลนะคะ ก็มาแล้วค่ะ เด่นสิบหน่วยบนค่ะ เดี๋ยวเรามาซูมชัดนะคะ channel ของเราเพิ่งจัดทำเป็นครั้งแรกค่ะ เด่นสอง เด่นสาม เด่นสี่ เด่นแปดนะคะ เป็นหลักเลขเด่นค่ะ ก็เป็นเหมือนชุดกำลังวันนะคะ งวดนี้ สองหลักสิบ สองหลักหน่วย สามหลักสิบ สามหลักหน่วย สี่หลักสิบ สี่หลักหน่วย แปดหลักสิบ แปดหลักหน่วย ขอขอบคุณคนปีกุลนะคะ ซูมชัดค่ะ สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ ส่วนแอดยักษ์ค่ะ สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะคะ ระวังเบิ้ล สองสอง สี่สี่ เจ็ดเจ็ดค่ะ หลักเลขสอง หลักเลขสี่ หลักเลขเจ็ดนะคะ หนึ่งสองหก หนึ่งสี่หก หนึ่งเจ็ดหก หกสองเก้า หกสี่เก้า หกเจ็ดเก้าค่ะ สามตัวพูดครบแล้วนะคะ ทั้งหมดหกชุดค่ะ ส่วนตัวเด่นสองตัวมีสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้านะคะ เด่นสี่นะคะ ก็จะมี
จับเลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เก้า
ส่วนเด่นเจ็ดจับคู่ได้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ขอขอบคุณแอดยักษ์ค่ะ ให้หลายตัวนะคะ แต่ลองจับชุดเด่นที่สี่ค่ะ ตามต่อค่ะ ล่าง เอ สอง นะคะ ของหลวงปู่ชัยค่ะ หนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดก็ให้ถูก สี่เก้า นะคะ ส่วนชุดใหม่ค่ะ สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดก็มาแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดมี แปด นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ค่ะ จับคู่สองตัวมาให้แล้วนะคะ เด่น เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ค่ะ ขอขอบคุณหลวงปู่ชัยนะคะ ตามต่องวดที่สองค่ะ แล้วก็ตามต่อนะคะ เวียงพิงค่ะ ดับร้อยสิบหน่วยนะคะ สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ด แอดมินนะคะ มีของปัจจุบันค่ะ งวดนี้ ศูนย์นะคะ ไม่น่ามาค่ะ เลขดับคือเลขไม่น่ามานะคะ ส่วนแอดไทยราชค่ะ เด่นสาม เด่นหกนะคะ สิบหกกันยายนหกเจ็ดค่ะ เป็นหลักเลขนะคะ แฟนๆท่านไหนจับคู่แม่นๆแนะนำได้ใต้คลิปค่ะ เด่นแปด เด่นเก้า แล้วก็เด่นห้า เด่นสองนะคะ ขอขอบคุณแอดไทยราชค่ะ ส่วนเลขบางกอกทูเดย์ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ให้หลักเลขสอง หลักเลขเก้า หลักเลขห้าค่ะ หลักเลขสอง หลักเลขหก หลักเลขห้านะคะ หลักเลขแปด และหลักเลขหนึ่งค่ะ ก็ให้เลขแบบซ้ำกันนะคะ ก็จะมีเด่นสองกับเด่นห้าค่ะ ส่วนเดลินิวนะคะ มีเด่นสอง เด่นเก้า เด่นหก เด่นสาม เด่นศูนย์ เด่นเจ็ด เด่นสี่ค่ะ อาจจะมาหนึ่งถึงสามตัวนะคะ ก็จะมีเดลินิวไทยล่าบางกอกทูเดย์นะคะ คู่ชนกันค่ะ สองหก นะคะ วงกลมให้แล้วค่ะ สองเก้า หกเก้า ค่ะ ชื่นชอบตามแอดมินไหมคะ ถ้าชื่นชอบตามก็ลองจดไว้ก่อนค่ะ ก็ขอขอบคุณหนังสือพิมพ์นะคะ ส่วนอาจารย์ออุดมธัญญาหารนะคะ บน แปดสามสอง ค่ะ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะคะ สองตัวชอบที่อาจารย์ชอบที่ แปดสอง ค่ะ ส่วนล่างนะคะ ให้ตัวเดียวเน้นที่ ห้า ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีลงมาอีกค่ะ ว่าจะเป็น ห้า อะไรนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์ออุดมค่ะ ส่วนแอดนัทหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ ถือว่าหลุดค่ะ เลขที่ออกหกศูนย์หกเก้าสี่นะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ส่วนสิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดมาแล้ว เด่นชุดเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ค่ะ สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ด เป็นแผ่นด้านล่างนะคะ ส่วนใครได้เลขกำลังวันเด่นหกนะคะ มีหกศูนย์ หกสอง หกสี่ ห้าหก เจ็ดหก แปดหก นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยค่ะ
แผ่นต่อมาค่ะ พลังเต่าหับนะคะ หนึ่งเดือนแปดหกเจ็ดก็ให้ถูกเด่นสี่เจาะสี่หกค่ะ ส่วนสิบหกเดือนแปดหกเจ็ดนะคะ พลังเต่าหับนะคะ ก็ให้ถูกรอบที่สองนะคะ หก เจ็ดค่ะ เด่นหกเด่นเจ็ดออกแปดหกเจ็ดนะคะ
กองงวดที่สามนะคะ พลังเต่าหับค่ะ หนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดนะคะ ก็ให้ถูกเก้าสี่สี่เก้าหลักเลขสี่ค่ะ
ส่วนงวดปัจจุบันนะคะ สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ มาลุ้นตามต่อนะคะ พลังเต่าหับค่ะ เด่นห้านะคะ จับสองตัว จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าสาม หกห้า สี่ห้าค่ะ ส่วนสองตัวนะคะ ก็จะมีคู่นะคะ สองเจ็ด สองเก้า หนึ่งสอง แปดสอง ค่ะ ลุ้นตามต่องวดที่สี่ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะคะ ลุงแป้นลงให้ตั้งแต่ สี่ กันยายน หกเจ็ด ค่ะ คือวันนี้นะคะ สามตัวให้ เจ็ดห้าสี่ ห้าสี่ หนึ่งสาม นะคะ ก็ขอขอบคุณลุงแป้นค่ะ ก็ให้ถูกบ้างนะคะ ผิดบ้างค่ะ เก้าห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ชุดสรุปสามตัวท้ายค่ะ แม่ๆก็ยังติดตามกันอยู่นะคะ ลุงแป้น ห้าห้าเก้าหนึ่งแปดสอง ขอขอบคุณลุงแป้นค่ะ
ตามต่อมาแล้วค่ะ คมให้ไว้นะคะ ลงไว้เมื่อวานค่ะ สาม กันยายน หกเจ็ด นะคะ เด่นหนึ่ง เด่นเก้า เด่นห้า เด่นสอง เด่นแปด เด่นสาม เป็นหลักเลขนะคะ
สรุปสามตัวสีแดงแจ๋เลยนะคะ หนึ่งเก้าห้าสองแปดสาม ขอขอบคุณอาจารย์คมให้ไว้ค่ะ ส่วนเลขแม่พันธุ์นะคะ สิบหก เดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ
ส่วนให้หลักเลขไว้สองตัวนะคะ ก็จะมีเด่นเจ็ด เด่นศูนย์ค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ชอบอาจารย์ท่านไหน ก็ลงไว้ตั้งแต่ สอง กันยายน หกเจ็ด นะคะ แอดบัวคำศรีขอขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลประจำงวด สิบหก เดือน เก้า หกเจ็ด ค่ะ ห้าหนึ่งสาม เก้าเจ็ดห้า นะคะ ให้มาสองชุดสามตัวค่ะ แต่ถ้าแม่แม่ชอบสองตัวนะคะ ก็จับคู่ให้แล้วมี หนึ่งสาม เจ็ดห้า สี่สอง หนึ่งห้า นะคะ เห็นดอกจันหนึ่งสามไว้สามดอกจันเลยนะคะ สองสุดท้ายแล้วค่ะ อาจารย์เต่านะคะ ก็เป็นของงวดหนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดค่ะ เลขที่ออก หกศูนย์หกเก้าสี่ นะคะ อาจารย์เต๋าถือว่าหลุดค่ะ อดีตหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันนะคะ สิบหก เดือนเก้าหกเจ็ด ค่ะ อาจารย์เต๋าให้ชุดแรกมาก่อนนะคะ ล่างตัวเดียวตัวเดียวคือหนึ่งค่ะ จับคู่สองตัวก็จะมีสามชุดนะคะ อาจารย์เต๋าค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ ค่ะ ชุดเน้นนะคะ ดอกจัน ขอขอบคุณอาจารย์เต๋า แล้วก็ขอให้แม่ๆทุกๆท่านโชคดี มีโชคเฮงๆ ปังๆ ประจำงวด สิบหก เดือน เก้าหกเจ็ด สวัสดีค่ะ